แบบฝึกหัด 11.4 การคาดคะเนปริมาตรและความจุเป็นลิตรนะคะ ข้อที่ 1 โยงเส้นจับคู่ปริมาตรของน้ำแดงในภาชนะต่างๆ โดยการคาดคะเนจากปริมาตรของน้ำแดงในภาชนะที่กำหนดนะคะ จากรูปนะคะเราก็ตอบคำถามนะคะ 2 ลิตรนะคะ ก็จะตรงกับ C นะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไป 150 มิลลิลิตรนะคะ ก็จะตรงกับ A นะคะ ต่อไป 500 มิลลิลิตรนะคะ อันนี้ 1 ลิตร เพราะฉะนั้น 500 มิลลิลิตรก็เป็น B นะคะ ต่อไป 3 ลิตรนะคะ ก็จะเป็น D นะคะ เรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ คาดคะเนความจุของภาชนะเป็นลิตรนะคะ จากรูปนะคะ ภาชนะ A มีน้ำ 10 ลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นคาดคะเนความจุของภาชนะ A ก็จะเป็น 20 ลิตรนะคะ 20 ลิตรนะคะ ต่อไป B มีน้ำ 2 ลิตรนะคะ B มีน้ำ 2 ลิตร เพราะนั้นภาชนะ B ก็จะมีความจุ 7 ลิตรนะคะ 7 ลิตร ต่อไป C มีน้ำ 1 ลิตรนะคะ 1 2 3 4 ก็จะเป็น 4 ลิตรนะคะ ต่อไป D มีน้ำ 500 มิลลิลิตร ก็จะเป็นครึ่งพอดีก็จะเป็น 1 ลิตรนะคะ